ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ครับ มาเยี่ยมบ้านน้องเกดนะครับ สาวผู้ไทยบ้านหนองเดิ่นนะครับ เมืองอัสสพร แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สบายดีสาวเกด
สบายดี
ครับ โอ้ สาวผู้ไทยบ้านหนองเดิ่นนี่ครับ งามงาม สบายดีน้องโดนัท พี่น้องโดนัทก็งามครับ มื้อนี้ว่าจะมากินข้าวเช้านำเพิ่นครับ ไปเห็นเพิ่นอยู่ ไปป้อนบาตร ก็เลยนำมา ตามมากินข้าวเช้าครับเพิ่น ฝากเบิ่งเด้อ เพิ่นจะมีเมนูอีหยังเฮ็ดกิน เฮ็ดหยังแน่นี่น้องเกด
ตำบักหุ่งแล้วก็ทอดไข่
ตำบักหุ่งกับทอดไข่สาวผู้ไทยเด้อครับ เอาเฮ็ดโลดเด้อ
โดย
หุ่งทอดไข่ ปิ้งไก่นะ
โอ้ สาวเกดนี่ออกโรงเรียนหลายปีแล้วติ ออก ม.7 บ่
ม.4
เอาคือว่า 17 แล้วซั่น เรียนช้าบ่
โดย
โอ้
ไปหาเงินนำแม่ตั้งแต่น้อยๆ เข้าเรียน
โอ้ ขยันเนาะเพิ่นเนาะ
พ่อแม่อันไม่ได้ขยันนะ ยังน้อยๆ หนึ่ง
โอ้ ไปเฮ็ดอยู่ไสล่ะ
ผู้แหละ ทางบ้านเวียงทอง ทางบ้านอันเหล่าข้า กรีดยาง
โอ้
ไม่ได้อยู่แล้ว
ก็เลยกลับมาเรียนช้า ก็นึกว่าจบ ม.7 แล้วเด้ยะนี่ คือยังเป็นผู้สาวล่ะ
ใหญ่แล้ว เรียนซ้ำน้องเดี๋ยวนี้บ่มาหาเรียนอยู่ มาหาค่ะ
บาดนี้ว่าจะไปเฮ็ดเวียกอีก ก็เลยรอดำนาซะก่อนบ่
โดย
คือบ่ไปเฮ็ดอยู่ไทย
อยู่ไปพุ้นแล้ว
ยังบ่มีเงินเฮ็ดบัตรแม่
บ่ ทันได้มีเงินเฮ็ดบัตรบ่
โดย
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาถ่าย ให้มาถ่ายดูๆ หน่อยเด้อ ช่วงดำนา เดี๋ยว FC ไทยจะมาซอย
โดย
เดี๋ยวจะหา FC ไทยมาซอยค่าเฮ็ดบัตรเด้อ
โดย
น้องเกดเพิ่นก็ขยันครับ ไปฮอดแต่เรียนจบ ทุกข์ยากเพิ่นว่า แต่ว่าผู้ทุกข์ยากนี่มีแต่ผู้งามๆ นี่นะ <laughs> โอ้ น้องเกดตำบักหุ่ง โดนัท ทอดไข่บ่ โอ้ เปลี่ยนแบ่งกันหน้าที่กันเฮ็ดเด้ครับนี่ ใส่หยังแน่น้องเกด เอ้ย น้องใส่หยังแน่น้องโดนัท
ใส่น้ำปลา
น้ำปลา แป้งนัวใส่อยู่บ่
ใส่
ทอดไข่มันใส่แป้งนัวนำเด้ครับ กะเบิ่งเด้อแซ่บบ่ สอบแล้วนี่ก็บ่ได้ต่อม.5นำหมู่ซ้ำบ่
โดย
เป็นหยังคือบ่ได้ต่อ
เพราะบ่มีรถไป แล้วก็บ่มีเงินส่งให้แม่
บ่มีเงินส่งเรียน
แม่น
บ่มีรถไปนำ
แม่น
มันต้องใช้รถจักรเนาะ
โดย
ในการขี่ไปโรงเรียน เอาไปโรงเรียนนี่ใช้รถหยังซั่น ตอนไปโรงเรียนนาฮังน้อยนี่
ไปนำหลาน
ซ้อนไปนำหลาน
โดย
หลานอยู่ ม.ใด
หลานอยู่ ม.2
โอ้ บาดนี้เจ้าของจบแล้วก็ต้องได้ไปเอง ก็บ่มีรถเนาะ
โดย
เงินไปเรียนก็บ่มีพร้อมติ <laughs> ก็เลย นี่ครับ สองสาวผู้ไทยมีแต่ผู้งามๆ
โดนัทก็แล้ว แล้วก็ทอดไข่ FC ผมแล้ว
โอ้ น้องเกดนี่เคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ร้านอาหาร
โดย
อาหารประเภทใด
อาหารฝรั่ง
อยู่เมืองใดล่ะ
อยู่วังเวียง
โอ้ แซ่บอยู่เด้ซั่นเนาะ เฮ็ดสเต็กเฮ็ดหยังนี่บ่
ก็ประมาณนั้น ก็บ่เฮ็ดแบบ ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าซอยเพิ่นแน่ สเต็กแบบนี้บ่ได้ค่อยเฮ็ด เพราะว่า
เฮ็ดในร้านอาหารหรือในโรงแรม
ในร้านอาหารเลย
ร้านอาหารฝรั่งเลย
โดย
โอ้ แบบหรูเลยบ่
โดย ประมาณนั้น
เช็คบิลทีนี่เป็นล้านพุ้นบ่
โดย เป็นเจ็ด
อาหารฝรั่งมันก็ต้องเป็นล้านพุ้นแหล้วครับ เอาเผ็ดอยู่บ่
กินเผ็ดได้บ่
บ่ บ่
โดย
เอาออกจักเคิ่งหนึ่งซะ ผู้สาวผู้ไทยเพิ่นมักเผ็ดเด้ครับ เอากินเผ็ดบ่ค่อยได้
ซบแดงเป็นแป้งไปแล้ว
เอา โอ้ ระดับเชฟคือกันเด้ซั่นน้องเกดนี่ เชฟกระทะฮ้าง
เป็นเชฟกระทะฮ้าง เป็นทอด
โอ้ โชคดีเด้อครับมื้อนี้ ถ้าบ่ได้ไปป้อนบาตรบ้านไอ้น้องเดินก็จะบ่ได้พ้อสาวงามบ้านน้องเดินเด้อครับนี่ มีแต่ผู้งามๆ
โดนัทก็เคยได้ถ่ายตรงที่บุญบ้านเพิ่น บุญบั้งไฟ ถ่ายแวบอยู่
ใส่แป้งนัวแหน่ ใส่น้ำตาลแหน่ ตำบักฮุงร้านอาหารญี่ปุ่นมีตำบักฮุงอยู่บ่
มี
ไอ้ร้านอาหารไอ้ฝรั่งนี่
มีแต่ว่าเขาบ่ใส่มะเผ็ดแล้วก็บ่ใส่ปลาแดกใส่แต่น้ำปลา
โอ้ โอ้เฮ็ดแบบตำไทยเนาะ
โดย
ฝรั่งมักกินแบบตำไทย
หมู่ผู้ที่ใส่ก้อนนั้นแต่งอาหารยังเป็นได้
โอ้
มันใส่น้ำมันแล้วเพิ่มเขาเป็นแต่งเป็นแล้วก็เขาแก่
หมอผู้ไทยเขาเจ้าเป็นไว้ตัวเขาเจ้าเฮ็ดกินแต่น้อย ก็ไปทายน้องอนงคือกันเพิ่นก็เฮ็ดอาหารปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโลด เขาเจ้าเฮ็ดซอยปอซอยแม่เบิ่งแน่น้อง โดนัท ไปโลดเดี๋ยวจะหามี FC สองสามคนอยู่เพิ่นทักมาเพิ่นอยากหาลูกจ้างอยู่ ไอ้ ตอนนั้นตอนน้องไอ้น่ะหน้าบางหวน น้องไอ้บอมแบมมาอยากไปทำงานไทยอะนะเพิ่นว่ามาทำงานร้านผมนี่ผม ให้12,000เพิ่นนะ กินอยู่นำมันนะ
กินนำเพิ่นเลย
อืม
กินนำนอนนำเลย
บ่แล้ว ทำงานขายแรงงานเนาะ
เนี่ยกินอยู่วะกินอยู่นั่ง กินแบบหน้าก็
อืม
ตกมีลายหน้าเลย เป็นชาวไทย แต่มันเริ่มเป็นหน้าลาย
ทอดกินเรื่อยอยู่บ่น้องโดนัท ทอดไข่กินเรื่อยอยู่บ่ นี่ครับ พูดหอมทอดไข่แล้วได้บัด โอ้น้องเกดกันแล้วล่ะ
โดนัทเฮ็ดกินเก่งโอ้ คือได้เอาไปครอบครอง เป็นเจ้าของ โชคดี
ผู้ใดแต่งกินอยู่บ้านเสาเกตบ่แต่งกินเองบ่
โดย
แต่งให้เบิดบ้านกินเลยบ่
โดย
โอ้ เอาน้องโดนัทส่วนเนี่ย
มาเด้อกินข้าวนำกันมากินข้าวนำกันเด้อ
นะครับสาวๆเป็นส่วนละเด้อครับ เอา FC มากินข้าวกับสาวผู้ไทยบ้านหนองเดินนะครับโอ้ยมีแต่แนวเป็นแต่แซ่บ ปิ้งไก่ก็มีตับไก่ก็มีปิ้งหมูก็มี ทอดไข่ฝีมือน้องโดนัท ตำบักฮุงฝีมือไอ้น้องเกดครับ
มากลางคืนก็ได้ เออมีต้องให้หมดงานที่ว่ากลางคืน
เป็นไดโดนัทแซ่บบ่
โอเค
ฝีมือทอดไข่โดนัทเด้ น้องเกดครับ
บูแนวกินครับผม แนวกินกระทันหันก็แซ่บทั้งหมดซะเนาะ เราไปซื้ออยู่เคอบ้านน้องเดินนี่ไม่ได้ไปตลาดอาสาพรซ้ำ แล้วน้องก็จะไปธุระมื้ออื่นละ เอาแถวเคอนี่ละ เดี๋ยวฟ้าวเฮ็ดกินฟ้าวแล้ว
กินข้าวแล้วก็มีไอ้แจ่วบักม่วงมาต้อนน้องโดนัท น้องเกดนะครับ เป็นไดกินข้าวอิ่มอยู่บ่ ก็กินหน่อยแต่เพิ่นย้านกินหน่อยๆ นะครับ ผู้สาวย้านหุ่นบ่ดีเด้อ โอ้ มีแนวขูดรวดเร็วเนาะ ขูดเอาโลด ปอกเปลือก ผู้ใดจะพาไปล่ะ ไปโรงเรียนมื้อนี้
ไปนำหมู่
บ่ นัดไว้แล้วบ่
แม่น
ไปหมู่ อยู่ในบ้านหมู่ไปแล้วไปพร้อมกัน พวกไอ้อนงบ่
ไปพร้อมกับเขาค่ำนี่แหละ
แล้วก่อนเก็บผักเอาแล้ว
ขนมาแต่บ้านหมดเด้นี่เบิ่งแน่ เอามาสู่สาวผู้ไทยกินบ่าวฮวด เบิ่งติ บักม่วง
ตุ๊ก family
บักม่วงสามฤดู โดยเฉพาะแจ่วนี่ครับ แจ่วน้ำปลาหวานนี่ ผู้ใดกินนี่ติดใจเบิดเด้ สาวเกดบ่ทันได้เคยเนาะ
ยัง
นี่แหละ เดี๋ยวจะติดใจ เอามาล่อซะก่อน นี่ครับ น้องเกดเป็นคนฝาก พี่ ผู้หนึ่งเป็นคนปอกเปลือก น้องโดนัทครับ โอ้ ได้กินเลย บักม่วง ได้กินข้าวเช้าครับ สาวผู้ไทย หนองเดิ่นมีแต่ผู้งามๆ เอาส่วนแหน่
มาเด้อกินส้ม
ขอบคุณนะครับ ผู้นี้ดิ ส่วนแหน่
มาเด้อกินส้มมะม่วง
เป็นไดแจ่วมะม่วงคุยให้เบิ่งแหน่
แซ่บ
คุยหลายแซ่บหลายเด้แจ่วเฮาน่ะ คุยหน่อยบ่แซ่บเด้ คุยเลย เป็นได
แซ่บ
แซ่บครับ โอ้ย เป็นไดน้องโดนัท น้องโดนัทก็บ่ทันได้เคยซิมแจ่วบักม่วงเฮาจักเทื่อเนาะ คุยเลย คุยหลายๆ แน่ ครับ โอ้ย โชคดีคักมื้อนี้ มาพ้อสองสาว มีแต่ผู้งามๆ เนาะ สาวบ้านหนองเดิ่นเนาะ ผู้ใดอยากมาเล่นบ้านหนองเดิ่นมาเด้อครับ FC จะพามาเบิ่งสาวงามๆ พี้นะ มีแต่ผู้งามอีหลีครับ ยิ้มไหมนะ
มากินส้มเด้อ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กินส้มนำน้องเขาเด้อ กินข้าวแล้วแล้วกิน ที่ถ่ายสิลุกไปได้หนึ่ง
บ่าวหวนบ่กินบ่ บ่าวหวน
กิน เดี๋ยวจะนายก็ถ่ายปิดคลิปก่อน ยังกินมันอาย กินตอนนี้มันอาย
มีแต่ผู้งามๆ เนาะ เบิ่งใน ไอ้น้องเกด ไอ้เบิดเฮือนมีพัดลมตัวเดียวนี่บ่
มีสอง ก็ให้แม่กับแม่เฒ่า
ให้แม่กับแม่เฒ่า
โดย
เจ้าของนอนจั่งใดซั่น
บ่มี
บ่มีบ่
โดย
โอ้ย เบิ่งในเฮือนอนงนั่น เฮาไปถ่ายนั่น ตอนแรกมีพัดลมตัวน้อยๆ ตัวเดียว บัดนี้ เดี๋ยวนี้มีสามตัวแล้ว ตัวใหญ่พร้อม FC เพิ่นใจดี เพิ่นเห็นไอ้บ่มีพัดลม เพิ่นซื้อให้เลย อยากได้อยู่บ่พัดลม
อยากได้
เดี๋ยวจะชวน FC เดี๋ยวจะ FC ผู้ใดใจดีซื้อให้น้องเกดด้วยครับ เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมน้องเกด ต้อนรับบ่ ต้อนรับ FC บ่
โดย ยินดีต้อนรับเลย
ยินดีต้อนรับด้วยครับผม มากินข้าวฝีมือน้องเกด ขนาดพ้อกันครั้งแรกเด้ครับนี่ เพิ่นก็กันเองกันเอง น้องเกดแน่ น้องโดนัทแน่ครับ จะไปทำงานอยู่ไทยอีกเด้นี่ บ่ ดำนาแล้วซะก่อนบ่
โดย ก็ดำนาแล้ว คันได้เงินกะพอว่าสิเฮ็ดเฮ้อ
ผมบ่ทันได้ ตอนนี้บ่ทันได้เฮ็ดไอ้พาสปอร์ตบ่
โดย ยังบ่มีเงิน
ยังทันมีเงิน เดี๋ยวมาถ่ายดูๆ เดี๋ยวก็จะได้ดอก ให้ถ่ายเรื่อยๆ เด้อ
โดย
เดี๋ยวจะพาไปหาหน่อไม้ เดี๋ยวไปถ่ายสาวเกดดำนาจังซี้นะ ได้อยู่บ่
ได้
เออ ไปกินข้าวอยู่เถียงนาจังซี้นะ เดี๋ยวไปหาหน่อไม้ ไปกินข้าวอยู่เถียงนา เดี๋ยว FC เห็นเพิ่น เดี๋ยวจะมื้อหน้าจะพา เพิ่นอนุญาตแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสาวเกดดำนาจะเป็นจังใด ผู้สาวงามๆ ผู้นี้ดำนาอยู่บ่ผู้นี้
ดำ
ดำคือกัน
โดย
โอ้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะสองสาวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมอยู่ตรงหน้าเพิ่นเด้อ ถ้าผู้ใดอยากเห็น เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นำครับ มีหยังก็คอมเมนต์มาคุยกันเด้อครับ อยากให้มาถ่ายน้องอีกก็สนับสนุนน้องได้เด้อครับผม ครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะ เออ สวัสดีครับ
เราสิขอตัดแหละ
สาวเกดจะพาไปเบิงสวนเพิ่นครับ สวนครัว ผู้ใดปลูกน้องเกด
เฮาเป็นคนปลูก
โอ้ อันใดจะปลูก
แม่นเลย
ผักบุ้งเจ้าปลูกเองนะ
โดย
ป๊าด
อันนี้ลกไปขายแม่ แม่ปลูกใหม่
โอ้ ไปขายนำบ่
โดย
ขายตลาดใด
คนมา เขามาซื้ออยู่เฮือนนี่แหละ
โอ้
ให้ก็ขายประมาณ 4-5 พัน
โอ้ เฮ็ดมัดละ 4-5 พัน
โดย
คุณครับ
ตอนนั้นก็สนใจสนใจ
โอ้ มีครบทุกอย่างเลยเนาะ
โดย
คุณน่ะ ผักสวนครัวเพิ่น ขยันอีหลีเด้ครับนี่ ช่วงที่บ่ได้ไปนาก็ปลูกผักบ่
โดย ปลูกอยู่เนาะพร้อม
ไอ้อันนั้นไผปลูกน่ะ ตะไคร้
เฮาแน่แม่ปลูกพร้อม
ภาษาผู้ไทยว่าจั่งใดก่อ
หัวสิงเคอ
ฮะ
หัวสิงเคอ
หัวสิงเคอ
โดย
ภาษาผู้ไทยเอิ้นหัวสิงเคอนะครับ บ้านเฮาเอิ้นตะไคร้ ภาษากลางเอิ้นตะไคร้ อันนั้นสวนน่ะผู้ใดน่ะ
ของแค่เฮาเบิดเลย
บ่
โดย
โอ้ เพิ่นปลูกผัก
ของเฮาเบิดเลย
ขยันอยู่เด้ครับนี่เนาะ นี่ครับเพิ่นเนี่ยเป็นแต่สนับสนุนอยู่เด้อครับนี่ งามก็งาม ยิ้มก็หวาน